กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่ ค่ะ แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องหมู่มิตรีทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อหมูกุลธิดา แซ่ตั้งชื่อทางธรรม กล้าจนนะคะไม่ทราบเสียงชัดไหมคะเพราะว่าเพื่อนบ้านซ่อมบ้านอยู่จะมีเสียงแบบ
<laughs>
<laughs> ตอนแรกยังคิดว่าส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้ ก็เรื่องที่การบ้านที่จะมาส่งวันนี้ก็เป็นหัวข้อ คบและเคารพมิตรดีซึ่งหมูว่าอันนี้มันเป็นทุกสิ่งจริงๆนะคะเพราะว่าเหมือนกับเมื่อเรา ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าผ่าน พ่อครู แล้วก็ธรรมะของท่านอาจารย์หมอเขียวก็เหมือนกับรวมถึงการแบ่งปันของเพื่อนๆหมู่มิตรดีอะค่ะก็ มันเหมือนทำให้เราแบบ มีความ เรียกว่าเหมือนมีความเชื่อเรื่องกรรมมีความศรัทธามีสติก็คือเหมือนมีทุกอย่างเลยอันนี้คือหมูว่าประทับใจจริงๆประทับใจหมู่มิตรดี ทุกท่านเลยบางทีรู้สึกเป็น FC ทุกคนแต่นี้เนี่ยมีท่านหนึ่งซึ่งไม่ทราบเอ่ยชื่อได้ไหมคะ
อ่ะเอ่ยได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะอย่างอาสมใจค่ะท่านมักจะมาส่งการบ้านสม่ำเสมอแล้วก็เหมือนกับมีกิจกรรมอะไรท่านก็ร่วมเสมอแล้วท่านมักจะพูดคำว่าท่านกลัว แต่ก็เห็นท่านกล้าตลอดนะคะก็เลยรู้สึกว่าโหแบบชื่นชมท่านแล้วก็สิ่งที่ท่านทำมันเป็นแรงเหนี่ยวนำที่ดีค่ะแล้วก็ สิ่งที่ท่านแบ่งปันก็เป็นประโยชน์มากค่ะอยากบอกท่านว่าจริงๆท่านเป็นคนกล้าหาญมากนะคะ <laughs> แล้วก็ในวันนี้ท่านก็แบ่งปันในเรื่องของ <coughs> ขอโทษค่ะท่านก็มีความกล้าที่จะแบ่งปันในเรื่องของการเขียนพุทธชนะทุกข์นะคะ คือหมูก็ คือเป็นแรงเหนี่ยวนำที่ดีมากค่ะก็เลยทำให้วันนี้หมูตั้งศีลค่ะว่า <laughs> หลังจากที่ตั้งค่าตั้งใจแต่ไม่ได้เริ่มต้นที่จะเขียนพุทธชนะทุกข์สักทีก็เลยเพราะท่านนะคะทำให้หมูรู้สึกว่าวันนี้ค่ะหมูจะเขียนพุทธชนะทุกข์ค่ะอย่างน้อยก็ต้องได้สักหนึ่งเรื่องค่ะนี่แหละค่ะก็เลยเหมือนกับ การเคารพมิตรดีก็เป็นทุกสิ่ง จริงๆของความเจริญของพรหมจรรย์นะคะก็จริงๆมีเรื่องอื่นๆที่เราได้ประโยชน์ด้วยแต่ว่าสำหรับเช้านี้ที่ตื่นมานะคะก็เลย ขอบคุณอาสมใจมากค่ะสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมารวมถึงวันนี้ทำให้หมูมีการบ้านมาส่งด้วยค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
โอ้ได้หลายต่อเลยนะอาสมใจก็ได้บำเพ็ญเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนครูหมูก็ได้ตั้งหลายเรื่องนะคะได้เรื่องมาส่งด้วยได้เรื่องมาส่งการบ้านห้องใหญ่ด้วยแล้วก็ยังได้ แรงบันดาลใจไป เขียนพุทธชนะทุกข์มาส่งนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะมาส่งต่อนะคะพุทธชนะทุกข์
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะแล้วก็อันแรกเอาไม่ใช่อันแรกแล้วก็หมูรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นการได้ร่วมบำเพ็ญกับหมู่มิตรดีด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆในใจลึกๆอยากไปภูผาอยากไปรวมพลคนใจเพชรมากๆแต่ว่าก็ไม่สามารถไปได้ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถร่วมบำเพ็ญตามเหตุปัจจัยของเราค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ เดี๋ยวเราคงได้ร่วมบรรยากาศเป็นระยะระยะนะคะเดี๋ยวพี่น้องทางภูผาก็จะ คงส่งข้อมูลให้เราเป็นระยะค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ